ในฝัน ในฝันเนี่ย มีเงินสด ในฝันเนี่ยมีเงินสดประมาณหกล้าน นี่ ในฝันน่ะ มีเงินสด ผมกำลังบวกใช่ไหม แล้วมีเงินในบัญชี คือ เนี่ย ในฝันน่ะ มีเงินสดประมาณหกล้าน เอ้า มันไม่อัปเดตนะ ไม่เอาอันเนี้ย ไม่เอาเครื่องเนี้ย ประมาณหกล้าน
อาจารย์รวยแล้วติ
รวย ในฝันน่ะ กำลังนับเงิน มีเงินสดประมาณหกล้าน แล้วเราก็จะเข้ามาดูในแอป เข้ามาดูในแอปกสิกร นะครับ เขามาเบิ่งในแอปกสิกรว่ามีเงินเท่าใด
ระวังโดนพี่บิลลี่นะเสียเลยนะ มันแตกแล้วนะ
ว่ามีเงินเท่าไหร่ ทุกคนในแอปผมอ่ะมีเงินเก้าแสน ในฝันนะ แปดหมื่นเจ็ดพัน ในแอป อ๋อ หกล้านก็รางวัลที่หนึ่ง เออ <laughs> สงสัยจะได้รางวัลที่หนึ่ง สงสัยจะได้รางวัลที่หนึ่ง ก็คือตัวนี้ นะครับ ซึ่งเมื่อคืนผมก็ซื้อลอตเตอรี่นะ เอาให้ดูหน่อย ลอตเตอรี่ที่ซื้อในไอ้นั่นมันอะ เมื่อคืนอะ ผม ผมไม่ได้ซื้อเมื่อคืนหรอก ผมซื้อแหละ ผม ผมซื้อเมื่อคืนหรือซื้อวันก่อนจำไม่ได้ ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ ทุกคน ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ยังสะใจเลยเดี๋ยวให้เบิ่ง ดูไหม ดูไหม หรือว่าไม่ดูก็ได้ ดูไหม
เน็ตช้ามากย้ายเครือข่ายดีไหมเนี่ย
อืม เน็ตช้า เน็ตทู บอเลิศ เขาห้ามเล่าความฝันตอนข้าว ผมไม่ได้เคี้ยวไปด้วยไง <laughs> บ่ถือ บ่ถือว่าตอนกินข้าว เคยฝันแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเสียเงินไม่มีเงินเลยว่าซั่น เอาแม่นบ่ ดูมา เบิ่งบ่ เอาเบิดแล้ว
เห็นไหมถึงขั้วไหม
ดูมา น้องเบิ่งบ่ นั่งกินข้าวที่ร้านได้แล้วเหรอครับ ต่างจังหวัดกินได้นะ อยู่ อยู่สกลนครนะครับ อยู่ในห้าง
ไม่ใช่พื้นที่สีแดง เขาผ่อนปรนแล้ว
เดี๋ยวให้ดู
ไม่หรอกตั้งแต่วัดนี่ก่อน ฟังรหัสแล้วเออมันไม่ได้ ไปสอน สอนพิเศษ ใช่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ ไปไหน ก็ไปงานศพด้วยนะ งานศพไอ้ญาติค่อยค่อยเคลียร์ เรื่องข่าวนะ ฮะ
บางทีฝันก็เป็นจริง
ไม่ใช่ ถ้ามาเล่นมาอะไรไม่มีปัญหาหรอกถ้ามานอนเนี่ย บ้านเมืองไม่ดี คุยสารกชอบอะไรก็กลับ เข้ามาให้
ทั้งหมด หกสิบสาม ใบ
แต่ว่า
เลขหกสาม
มาหารถทำไงก็เจ้าตัว
<coughs> เลขหกสาม เอ้ย ไม่ใช่ เลข เก้าแปดเจ็ด ไม่ได้หวังลุ้นอะไร หลังหวังลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
ขาแห้งแบบพวกไอ้แบบ แกจะแบบ
ผมซื้อหลายเลขนะครับ ผมซื้อหลายเลขจริงๆมีเลขอื่นด้วยแต่เดี๋ยวผมไลฟ์สดตอนกลางคืนเดี๋ยวผมเสี่ยวให้เบิ่งเบิร์ดทุกอันดีบ่
แกคนชอบพูดมาก
ตอนเนี้ย ก็ให้ดู
เฮ้ย
เฟซไม่เตือนเลยครับ เห็นไหม อาจารย์คิดว่าหวยจะออกมาตัวเดิมไหม
เรียกมาลงไหมล่ะ
เพราะว่าจะมาแปดเจ็ด ถ้ามันมาตัวเดิมผมว่ามันจะมาแปดเจ็ด ใครคิดคือผมบอก
อะไร มาใคร ดีแล้วเองค่อย แม่ค่อย
มีใครคิดเหมือนผมไหมครับว่า
ไม่รู้ล่ะ
ถ้ามันมาตัวเดิมมันจะมาแปดเจ็ด
ไม่เป็นไร อะไรนะ
เฟซบุ๊กผมมันไม่อัปเดตอ่ะ เป็นน้ำเน็ตหรือเป็นน้ำโทรศัพท์ สีมันงวดนี้สีเหลืองนะครับ
อะไรนะ ใคร เจ้าเหรอเจ้า
ถ้ามาแปดเจ็ดผมก็
เจ้าหรือให้เลย
ถ้ามาแปดเจ็ดผมก็ได้เงินแสน
เจ้าธรรมดาแม่เจ้าเนี่ย ทำไมปล่อยให้แม่ไป
ซื้อแล้ว
ใช่ไหมล่ะ รับผิดชอบความรับผิดชอบ
เลขที่ผมซื้อแล้วนะมี สี่สี่อันนี้ที่ผมซื้อนะ
ลูกคนต้องดูแลพ่อแม่
มีสี่สี่
สองสองสี่
นี่จะแบกรับคนเดียวไม่ได้
สี่สอง
สองห้า
สองห้า แล้วก็เนี่ยแหละเก้าแปดเจ็ด
เพราะอย่างนี้ไงคนเขาถึง ทำให้เราเสียใจ
ใช่ไหมสี่สี่ก็ซื้อ ซื้อ
ถ้าถ้าเข้านะได้เป็นแสน
น่าจะมาเจ็ดสองตัวเก่าสัน สองตัวมักสี่สามค่ะสัน สี่สามเหมือนงวดนี้มันดังนะ
อืมลอตเตอรี่เที่ยง
ลอตเตอรี่หาซื้อไม่ได้
มันงวดที่แล้วนะแปดห้า
สี่สามมาจากไหน